นุ่นพาหลุยไปใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ควงสามีกลับชัยภูมิไปใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกันค่ะแหม่ต้องบอกเลยว่ากลับไปทำกิจกรรมสบายๆกับครอบครัวค่ะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ใกล้จะมีข่าวดีกันแล้วนะคะ ทางด้านของคู่นุ่นรมิดากับแฟนหนุ่มหลุยส์สกอตค่ะ สวีทหวานใช้ชีวิตด้วยกันได้น่าอิจฉามากๆเลย ล่าสุดสาวนุ่นเธอออกมาโพสต์ภาพวันเกิดค่ะว่าควงแฟนหนุ่มกลับบ้านที่ชัยภูมิ แบบเรียบง่ายไม่หวือหวา แถมยังกินข้าวฝีมือแม่ เห็นแล้วเนี่ยน่าอร่อยมากๆ โดยเฉพาะน้ำพริกวันนั้นที่พาไปส่องความน่ารักของทั้งคู่ และวันนี้ไม่พลาดค่ะ พาทุกท่านมาชมความน่ารักของครอบครัวนี้กัน จะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ